มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติไม่ธรรมดา พร้อมรายได้ธุรกิจของหมอบีทูตสื่อวิญญาณ หรือบีเสกสันน์ทรัพย์สืบสกุล บุคคลที่กำลังได้รับความสนใจมากๆในตอนนี้ เขาเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในด้านการสื่อสารกับวิญญาณ หรือด้านจิตสัมผัส และมักจะมีบทบาทเกี่ยวกับพิธีกรรม หรือเรื่องลี้ลับต่างๆ จากกรณีมีการอ้างว่าหมอบีทูตสื่อวิญญาณ เปิดบัญชีภายใต้ชื่อบุคคลอื่น ใจฟ้าอาทรประชานาถโดยนายเสกสันน์ทรัพย์สืบสกุล เพื่อใช้รับบริจาค แล้วเชื่อมโยงไปยังวัดดัง วัดพระบาทน้ำพุ โดยระบุว่าใช้เงินบริจาคสร้างบ้านหรู มูลค่า สามสิบ ล้านบาท แทนที่จะนำไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมจริง ในเพจไพรวันวรรณบุตรได้โพสต์ภาพบ้านหรูหลังใหญ่โต มีข้อความว่า บ้านใครคะ หลังใหญ่โตจังเลย สวยมากค่ะ ชื่นชมนะคะ คงต้องเป็นของนักธุรกิจที่เขามีเงินหลายร้อยล้านแน่เลย วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา รายการโหนกระแสทางช่อง สาม เปิดใจคุณเอนามสมมุติ อดีตคนที่เคยทำงานกับหมอบี ทูตสื่อวิญญาณ เธอเผยว่าบ้านหรู รถหรู ที่ดินของหมอบี ก็ซื้อด้วยเงินสด จนทำเอาพิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัย อึ้งไปตามๆกัน หมอบียังมีร้านนาถาคาเฟ่ที่มาในคอนเซปต์สังคมแห่งการแบ่งปัน เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากต่อไป ตั้งแต่ทางเข้าร้านมีรูปของหลวงพ่ออลงกตพร้อมลายเซ็นที่ลงไว้ในวันเปิดร้าน คำว่านาถาแปลว่าผู้เป็นที่พึ่ง มาจากคำสุดท้ายของชื่อหลวงพ่อ หรือพระราชวิสุทธิประชานาถนั่นเองบรรยากาศด้านในเป็นคาเฟ่สบายๆ มีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้าให้ได้เลือกซื้อกัน โดยหมอบีเป็นคนสร้างและดูแลทุกอย่าง และเคยกล่าวว่าทุกการซื้อจะนำเงินถวายให้กับหลวงพ่อและวัดพระบาทน้ำพุทั้งหมด เมื่อตรวจสอบข้อมูลรายได้ของหมอบี จากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจร พบว่าหมอบีทูตสื่อวิญญาณ หรือนายเสกสันน์ทรัพย์สืบสกุล เป็นกรรมการบริษัทหนึ่งแห่ง และถือหุ้นสองรายการ โดยมีรายละเอียดดังนี้บริษัทนาถามหานครจำกัด พบว่าหมอบีเป็นกรรมการบริษัท และถือหุ้นจำนวน สี่หมื่นหกพัน หุ้น หรือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดำเนินธุรกิจขายอาหารและเครื่องดื่ม สินค้าอุปโภคบริโภค ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้ สิบสี่ล้านสี่แสนส สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ขาดทุน สี่ล้านแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบเก้า บาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายได้ สิบเอ็ดล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขาดทุน ห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยแปด บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้ สิบห้าล้านสองแสนสองหมื่นหกร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ขาดทุน สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสาม บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทรัพย์สินรวม เก้าล้านหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท หนี้สินรวม สิบหกล้านสามแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาท นอกจากนี้ หมอบีทูตสื่อวิญญาณยังถือหุ้นในบริษัท ยู เอ็น อี คิว จำกัด ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการเป็นตัวแทนของบริษัทและสำนักงานเพื่อคัดเลือกนักแสดงในสัดส่วน สี่พัน หุ้น หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม ในเพจงมงายสไตล์หมอบี ได้โพสต์ชี้แจงโดยระบุว่า ก่อนอื่นผมขออภัยอย่างสูงที่หายไปโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า จนทำให้เกิดความสงสัยและความสับสนเกี่ยวกับตัวผมในหลายๆประเด็น เมื่อวานผมได้รับอนุญาตจากแพทย์ให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ อาการโดยรวมดีขึ้นมาก และขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงและส่งกำลังใจมาให้ตลอดครับสำหรับข้อสงสัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวผม ผมยินดีอย่างยิ่งที่จะชี้แจงและตอบคำถามเหล่านั้นอย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้ทุกท่านคลายข้อข้องใจ อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะได้ชี้แจงต่อสาธารณชน ผมจำเป็นต้องขอชี้แจงข้อเท็จจริงกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการประสานงานผ่านทางทนายความของผม เมื่อขั้นตอนนั้นเสร็จสิ้น ผมพร้อมจะออกมาพูดคุยและชี้แจงกับทุกท่านโดยเปิดเผยครับ ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับความห่วงใยและกำลังใจที่มีให้ผมเสมอมาครับ วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติหมอบีทูตสื่อวิญญาณกันค่ะ เมื่อพูดถึงความเชื่อในเรื่องวิญญาณ แน่นอนว่าหนึ่งในรายชื่อที่หลายคนนึกถึง นั่นก็คือหมอบีทูตสื่อวิญญาณ หมอบีเป็นเจ้าของเพจงมงายสไตล์หมอบี เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงในฐานะผู้ที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ โดยวิธีการของหมอบีนั้นจะไม่ได้อ้างอิงไสยศาสตร์แบบงมงาย แต่จะเน้นการใช้เหตุผลความเข้าใจและการเยียวยาด้วยการฟังและพูดคุยอย่างลึกซึ้งแทน ซึ่งสิ่งนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นที่ชื่นชอบและน่านับถือ หมอบีมีชื่อจริงว่าเสกสรรทรัพย์สืบสกุล เกิดในครอบครัวคนจีนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับปริญญาโทด้านการเงินจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถ้าหากเจ้าตัวไม่ตัดสินใจมาเดินทางสายนี้ก็เรียกได้ว่ามีหน้าที่การงานที่มั่นคงรออยู่ จุดเริ่มต้นในการศึกษาเรื่องจิตวิญญาณและความเชื่ออย่างจริงจัง เขาเคยเล่าว่าเริ่มเห็นสิ่งลี้ลับมาตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสารทจีนที่บ้าน ที่เขาเล่าว่ามักเห็นคนที่ไม่มีใครเห็นมานั่งล้อมวงกินข้าวอย่างชัดเจน จากเหตุการณ์นี้เลยเป็นแรงบันดาลใจและจุดเริ่มต้นให้หมอบีเริ่มศึกษาชีวิตหลังความตายอย่างจริงจัง โดยหมอบีเริ่มช่วยเหลือผู้คนจากสิ่งลี้ลับตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี จนมีชื่อเสียงและได้รับเชิญไปช่วยเหลือในหลายประเทศ ซึ่งค่าจ้างปราบผีในแต่ละเคสเคยได้สูงถึง ห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว แต่ถึงจะได้เงินเยอะแค่ไหน สุดท้ายเจ้าตัวก็เลิกคิดเงินค่าจ้าง เพราะไม่เคยรู้สึกมีความสุขอย่างแท้จริง โดยหมอบีจะย้ำอยู่เสมอว่าสิ่งที่ตนทำไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือการใช้สติและเหตุผลเพื่อช่วยเหลือเหล่าดวงวิญญาณให้ได้ปล่อยวางอย่างสงบ หลังมีชื่อเสียงมากขึ้น เขาได้นำประสบการณ์ของตัวเองมาถ่ายทอดและเผยแพร่หลักพุทธศาสนาเชิงเหตุผลผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งช่อง YouTube รายการโทรทัศน์ เพจงมงายสไตล์หมอบี รวมถึงการเป็นวิทยากรในบางครั้ง และนอกจากบทบาทด้านวิญญาณแล้ว หมอบียังทำงานจิตอาสาช่วยเหลือคนที่ทุกข์ใจ โดยเน้นการฟังและเยียวยาด้วยความเข้าใจ เขาเน้นการแก้ไขปัญหาที่ความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว ไม่ได้นำเสนอเรื่องวิญญาณในมุมหวาดกลัวหรือหลอกหลอน แต่พยายามสื่อว่าปัญหาส่วนใหญ่มาจากคนมากกว่ามาจากผี โดยเน้นการแก้ปัญหาผ่านความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว และพยายามลบภาพความงมงายในสังคมไทย พร้อมตั้งคำถามต่อความเชื่อผิดๆที่ฝังรากลึก หมอบีไม่ได้ช่วยเหลือแค่วิญญาณเท่านั้น แต่ยังเป็นจิตอาสาช่วยเหลือผู้คนที่กำลังประสบความทุกข์ใจ เช่น คนไร้บ้าน ผู้มีปัญหาชีวิต หรือผู้ที่ประสบความสูญเสีย โดยเน้นการฟังและเยียวยาด้วยความเข้าใจ และเปิดพื้นที่ให้ผู้คนได้พูดถึงเรื่องที่ไม่กล้าพูดในชีวิตประจำวัน หมอบีได้อุทิศตนเพื่อทำงานจิตอาสาต่างๆ ร่วมกับทางวัดพระบาทน้ำพุ รวมถึงช่วยเหลือผู้ป่วย เอช ไอ วี และยังเป็นผู้ก่อตั้งร้านหน้าถาคาเฟ่ที่อยู่ภายใต้การดูแลของวัดพระบาทน้ำพุ โดยรายได้ทั้งหมดจากการขายจะถูกนำไปถวายวัดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายซึ่งจากภาพลักษณ์การเป็นผู้ให้ของเขาก็ทำให้หมอบีได้รับรางวัล จี คิว Man of the Year สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หมอบีได้ออกมาไลฟ์และพูดเป็นนัยๆว่าเวลาอาจเหลือน้อยแล้ว อาจไปที่ชอบที่ชอบเร็วๆนี้ ซึ่งทำให้แฟนคลับเป็นห่วง และสร้างความกังวลใจอย่างมาก ซึ่งแฟนคลับหลายๆคนต่างก็สวดมนต์ภาวนา ขอให้หมอบีหายป่วยเร็วๆ ก่อนที่เขาจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนในเวลาต่อมาทีมแพทย์ได้ตรวจพบว่าเขามีอาการป่วยหลายอย่าง ทั้งการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ นิ่วในท่อไต และภาวะเส้นประสาทใบหน้าอักเสบ ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการพักฟื้น โดยมีแฟนคลับและผู้ศรัทธาส่งกำลังใจให้เขาอย่างล้นหลาม และเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา ทางเพจได้ออกมาอัปเดตอาการของเจ้าตัวว่า ขณะนี้ได้เข้ารับการรักษาด้วยภาวะติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ และนิ่วในท่อไต และอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดสำหรับโรคอื่นๆได้แก่ การอักเสบของเส้นประสาทใบหน้าคู่ที่ห้า โรคเริมจากภาวะภูมิคุ้มกันตก โรคกล้ามเนื้อหลังและเอ็นอักเสบเรื้อรัง ซึ่งอยู่ในการดูแลรักษาจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างต่อเนื่อง งานนี้ยิ่งทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงมากกว่าเดิม เพราะก่อนหน้านี้ที่เขาจะเข้าโรงพยาบาลในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา หมอบีได้ออกมาไลฟ์โดยพูดเป็นในว่าอาจไปที่ชอบที่ชอบเร็วๆนี้ เรียกว่าประเด็นของหมอบีเป็นเรื่องที่หลายๆคนกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามต้องรอให้เขาออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวทั้งหมดก่อนค่ะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
เราบ้าบุญกันไปถึงไหนครับ ทำไมเราเป็นมนุษย์ไทยที่บ้าบุญกันมากเลยวันๆทำอะไรกันครับเรื่องนี้ผมก็พูดบ่อยๆเนาะคืออยากให้มีความเข้าใจจริงๆว่าไอ้บุญบาปคืออะไรอ่ะคือเรามองแต่ว่าบุญมันคือแบบโอ้ต้องเข้าวัดต้องเอาเงินไปให้อะไรอย่างเงี้ยบาปบาปคืออะไรอ่ะ คือถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้จริงๆอ่ะสังคมไทยอันตรายเพราะนี่แหละเราไม่ศึกษาหาความรู้อ่ะแล้วเราก็ทำตามชาวบ้านเขาบอกกันว่าเออทำบุญทำบุญทำบุญคือถ้าเราทำความเข้าใจก่อนในชีวิตว่าเฮ้ยเราทำอะไรก็ตามหน้าที่เราคืออะไรก็ตามเช่นหน้าที่เราทวงหนี้
อืม
คุณทำเต็มหน้าที่ตามความสามารถตามความรับผิดชอบของตัวเองหรือยัง ถ้าถ้าหน้าที่เราคือต้องทวงแต่ดันไม่ทวง อันนี้บาป
อืม
หน้าที่เราทวงเราทวงเต็มที่ด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ได้มีอคติ อันนี้บุญ ชีวิตมันง่ายแค่นี้เลยไม่ต้องเข้าวัดก็ได้บางทีเราไม่มีเวลาไปเข้าวัดไปอะไรอย่างเงี้ยวัดแม่งก็จริงมั่งไม่รู้ก็ไม่รู้อีก บุญมันคือความสบายใจครับ ก็พูดอยู่ตลอดว่ามันคือความสบายใจอ่ะ คืออะไรอ่ะเราทำเวลาเราทำหน้าที่เต็มที่แล้วเรารู้สึกว่ามันสบายใจมันโล่งมันแบบอ้าวเต็มที่แล้วเว้ยชีวิตนี้อะไรเงี้ย หน้าที่เราเต็มที่ละได้ไม่ได้ไม่รู้มีหน้าที่โทรไปทวงนี่ก็ทวงแล้วเต็มที่ ทำตามศักยภาพของเราตามความสามารถที่เรามีความรับผิดชอบที่เรามีก็ทำละ work ไม่ work ไม่รู้แต่ว่าวันนี้ทำแล้วเต็มที่จบอย่างเงี้ยได้บุญ ทำตามหน้าที่ก็เป็นบุญก็แค่เนี้ย ทำไมมันถึงยากอะไรขนาดนั้น
นั้นแปลถือว่าบาปเข้าใจถูกไหมคะ
คือมันจริงๆมันแปลตรงตัวเงี้ยผมไม่ได้แปลเองนะ
อืม
อ่าคือบุญแปลว่าความสบายใจบาปคือความไม่สบายใจแค่นั้นแหละ
อืม
ว่าทำอะไรไม่เต็มที่เช่นมีหน้าที่เป็นคุณพ่อแล้วทำหน้าที่พ่อไม่เต็มที่อ่ะ สบายใจไหมอ่ะ
อืม
แค่นั้นเลย อันนั้นแสดงว่าเราบกพร่องในหน้าที่ใช่ไหม
ค่ะ
คนทำหน้าที่เป็นเมียที่เป็นพ่อเมียที่เป็นเมียเมียที่เป็นลูกเมียที่เป็นลูกน้องเมียที่เป็นเจ้านาย
ค่ะ
มีที่สารพัดอย่างเราจะมีบทบาทหน้าที่ทุกอย่างใช่ไหมในมิติทางหน้าด้านด้านหลังด้านข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างจะมีมิติหมด
ค่ะ
เราแค่รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ตรงตามความสามารถแค่นี้ชีวิตก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ใช่ไหม เออแค่นี้ก็ได้บุญแล้ว
อืม ก็คือให้มันเป็นไป
ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปเปิดประวัติของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ